สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับพาทุกคนมาดูคุณตำมนนะครับแกสานยาคา ยาคาที่แกไปเกี่ยวตามคันนาตามทุ่งนานะครับ มาตากนะครับ แล้วก็มาเซ็ต
เป็นของโบราณ
ให้มันสวยนะครับ เอาไอ้ตัวขี้เรออกนะครับ แล้วตัวสวยๆยาวๆนะครับ เอามาสาน ทำเป็นยาคานะครับเอาไปมุงกระท่อมมุงที่พัก แดดพักลมพักร้อนนะครับ ตอนนี้เกก็กำลังสานยาคานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเกสารยาคานะครับลำดับแรกคือน้องคุณตาเนาะ เราก็ต้องไป เกี่ยวยาคามาก่อนเนาะ
เออ
ไปเกี่ยวยาคามา แล้วก็มาเซตหรือมาตากแห้งก่อนตากแล้วก็เซตเซตให้มันสวยเนาะ
เออ
มันสวยแล้วก็เอามา สานทำเป็นยาคานะครับ เอาไปมุง หลังคา ที่พักนะครับ กันแดดกันฝน นะเหมือนกระท่อมแกนะครับเนี่ยกระท่อมที่พัก มันจะเย็นสบายนะครับ มันไม่ร้อนเหมือนสังกะสีเหมือน พวกสันไทยนะครับ
กระเบื้อง
ยาคาเนี่ยจะ เก็บความเย็นได้เยอะเลยนะครับ
เย็น
พัก นอนเล่นกลางวันนะครับ ทุกคน เดี๋ยวมาดูวิธีทำนะครับ วิธีทำ หลังจากไปเตรียมยาคาเนาะไปเกี่ยวยาคามาตากแล้วมาเซตให้มันสวยนะครับ แล้วก็เตรียมไม้นะครับ ไม้ ด้ามเนาะด้ามยาคานะครับ เป็นอันนี้ก็ไปตัด ไม้ยูคานะครับ ไม้ยูคา
ต้นยูคา
ต้นยูคา แล้วก็เอามาเหลา ให้มันสวยแล้วก็เอามาดัดให้มันตรงเนาะ เอามาตากแล้วดัดมัดไว้ให้มันตรง กี่วันตาดัดไว้น่ะ
เออหลายวัน
หลายวันเนาะดัดให้มันตรงแล้วก็เอามาเตรียมไว้แล้วก็เอามา
ของตาเกือบครึ่งเดือนกว่าแล้ว
ที่ เกือบครึ่งเดือนเนาะ
เออ ต้องเตรียมไว้
วิธี วิธีสานยาคานะครับ ทุกคนดูก่อนตาทำค่อยๆทำเนาะ รัดแล้วก็
ของโบราณเนาะ
ไปมาอย่างนี้นะครับ เอาเชือกไป ดึงแล้วก็พับมา เชือกมาไว้แล้วก็เอามาแล้วก็ดึงให้แน่นพับมาเอาเชือกมาไว้ด้านนี้
คือพยายามได้นี่พยายามจะระบายเอาเวียเสมอ
ครับอืม
พยายามจะระบายเอาเวียตั้ง
เนี่ย แต่ยาคาเนี่ยก่อนที่เราจะเอามาสานเราต้อง ตากให้แห้งเนาะตาแล้วแต่ว่าตอนตอนจะสานอีกเราก็ต้องพรมน้ำไว้คืนหนึ่งเนาะ
ตากให้แห้ง อืม
พรมน้ำไว้ให้มันนุ่มๆไม่ให้มันหักเนาะ
เออ ให้มันอ่อน
ให้มันอ่อน นะครับ
พับไปพับไปมันไม่หัก
แล้วก็ดึง จะพับไปแล้วมันไม่หักมันจะได้สวยเนาะ
อืม
การดึงมากี่ต้นนั้นเนี่ย
อืมมันหลายต้น
ดึงต้นยาคาก็ประมาณ
อืม
ประมาณสิบต้นเนาะถึงไหม
เออประมาณสิบกว่าต้นแหละ
ก็ประมาณสิบ ต้นแหละครับ
ถ้าต้นเล็ก
ถ้าต้นเล็กเนาะ
เออถ้าต้นใหญ่ก็
อืม
ไม่ถึงสิบก็มี
ครับ อืม ดึงให้แน่น
คำนวณเอาเลย
อืม ก็ประมาณสิบต้นเนาะ
สิบ สิบกว่าต้นแหละ
อ่า
อืมถ้าต้นเล็กนะ
ก็ดึงมาแล้วดึงให้แน่นเนาะแล้วก็พับมาแล้วก็เตรียมเชือกไว้แล้วก็ยก
อืม
เอายาคามาอีกเนาะ ก็ประมาณ สิบต้นพับไปอีกครับ แล้วก็จะมีไอ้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 ด้ามมันมาไว้รองเนาะรองตรงนี้ไว้
รอง นี่รอง อย่าให้มันปนกับกับ
ไม่มันใช่
ใบมัน
ให้มันปนกับใบมันเนาะ
เออ
ครับ
ไม่ ประสลักเนี่ย
จ้ะ
สลักเวีย จับมันเสมอลาตี
แต่ก็เดาก็ประมาณการเอาเนาะ
อืม เออ
ประมาณการเอา อุปกรณ์ก็มีเนาะตามีเชือกเนาะเชือกฟางเชือกฟางเนี่ย
เออ เครื่องฟาง
ประมาณสองเมตรใช่
เม็ดเม็ดกว่า
อืม
เออสองเม็ดแหละ
เมตร สองเมตรแล้วก็ด้ามอันนี้ก็สามเมตรนะ
มาเพียงเนาะ เออ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ด้ามด้ามมันก็ประมาณ
เม็ดครึ่ง
เมตรครึ่ง ประมาณหนึ่งเมตรครึ่งเนาะ
เม็ดครึ่ง
ครับ
ใบหัดเนาะ
จ้ะสามศอก ก็พอดีพอดีเนาะสามศอกเนี่ย
พอดี
ครับ
ร่างบ้างก็ไม่สู้พวกสู้สู้กัน
อืม
เขาก็ให้
ดูดูต้น
ไม่นอนเพื่อนนี่ได้ได้เลยเตรียม
เดี๋ยวดูต้นนี้เราก็เตรียมไอ้นี่เนาะเตรียมหลักเนาะ
เออ เออ
เตรียมหลักเป็นไม้ไผ่เนาะทำเป็น
นี่
นี่
บากทั้งข้าง
ทำเป็นบากบากแล้วก็เตรียมปักเอาไว้เนาะ
เออ
ก็ประมาณการเอาเนาะว่ามัน
เออ
ประมาณ
คืบกว่าสองคืบมั้งคืบ
ประมาณ ประมาณสองคืบเนาะ
ประมาณสองคืบเลย
จ้ะ ก็ประมาณศอกถึงศอกไหม
เออ
ถึงประมาณสี่สิบเนาะประมาณสี่สิบเซนนะตาเนาะ ก็ประมาณสี่
เดี๋ยวซาเกิดคูด
ประมาณสี่สิบเซนแล้วก็ตอกหลักแล้วก็ทำเนี่ยไอ้นี่ไว้กัน
เออ
แล้วก็เอาชนไอ้ตรงนี้ก็เอาชนกับตรงนี้
เออ อันนี้รองทำไม่รองบำรองเชื้อวีจับยาก
แล้วก็ไอ้ไม้มารอง ครับไม้นี่รองอีก
เออ
ครับให้มันจับง่ายๆแล้วก็ตรงนี้ก็ปักหลักตอกหลัก
เออ
แล้วก็มัดเชือก
ใส่เชือก ไว้
ไว้เพื่อไอ้นี่ก็มามันจะได้ไม่
ไม่ดิ้น
ไม่ดิ้นไม่ไม่ ไม่ไปเนาะมันไม่
เออ
มันจะได้เสมอกันเลยเนาะ
อืม
อืม ครับก็ประมาณนี้เนาะเราตักทำไม้กระดานไว้ ให้มันชน
หลานนี่สิบจุ่ม
อ่าแล้วก็อันนี้ปักไว้เนาะ แล้วก็มีไม้รองอยู่ตรงนั้น
ให้จับง่าย
ให้มันจับง่ายครับ
เออ ถ้าไม่มีไม้รอง จับยาก
นี่กลับมาดู มาดูที่เกสารเสร็จแล้วนะครับเนี่ย ครับเนี่ย สารเสร็จแล้ว ยาวก็ประมาณเมตรครึ่งนะครับสามศอกนะครับ มาดูกองตรงนี้นะ นี่ตรงนี้กองหนึ่งนะครับแล้วก็โน่น ยุง อีกกองหนึ่งแล้วก็เสร็จแล้วก็เอามาตากนะครับตากอีกรอบหนึ่งนะครับตากให้มันแห้ง ช่วงที่เราพรมน้ำนะมันจะชื้น มันจะเปียก พอสารเสร็จเราก็เอามาตากวันหนึ่งนะครับ หรือสองวันก็ได้ครับแล้วก็เอามาเก็บตรงนี้ครับ นี่ครับทุกคน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ